สงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องใช้โทนเนอร์ในการที่จะดูแลผิวอีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะว่าโทนเนอร์เป็นสกินแคร์ที่ใช้ดูแลหลังการล้างหน้า เพื่อปรับสภาพผิวหน้าให้มีความสมดุลรูขุมขนกระชับ และช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว หรือช่วยขจัดคราบเครื่องสำอางที่ตกค้างบนผิวหน้า บางคนล้างหน้าไม่สะอาด ตัวนี้จะช่วยในขั้นตอนหนึ่งค่ะ ที่สำคัญนะคะโทนเนอร์ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าได้ดีมากๆ รวมไปถึงการเตรียมผิวให้พร้อมกับการลงสกินแคร์ตัวต่อไป ทางแบรนด์ขอแนะนำเป็นโทนเนอร์ Miraku ตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าถามหากันเยอะมากๆ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบใหม่ที่เราได้ผลิตออกมา และตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำช่วยปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่สม่ำเสมอได้นะคะ ใครที่มีผิวหน้าแห้งกร้านหน้าไม่มีความชุ่มชื้น ให้เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะสามารถใช้ฉีดลงบนผิวหน้าได้เช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าอยากจะเช็ดหน้าอยากจะให้ฝ้าหลุดไวมากขึ้น แนะนำว่าให้ฉีดลงบนสำลีนะคะ และเช็ดลงบนผิวหน้า หรือจะมาร์คทิ้งไว้ได้นะคะ ตัวนี้ทำออกมาได้หลายสไตล์ที่ว่าใครจะสะดวกแบบไหน แต่ว่าตัวนี้ช่วยเรื่องฝ้ากระได้เป็นอย่างดีมากๆเลย ขอย้ำเลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อแอดมินมาได้เลยค่ะ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณได้นะคะ เรายินดีให้บริการตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ